ในประเทศจีนมีเมืองแห่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นดินแดนพื้นที่เขียวขจี อู่ข้าวอู่น้ำ แหล่งเพาะปลูกไร่ชา ยาสูบและยางพาราขึ้นชื่อ อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าเขาลำเนาไพร ถ้ำ น้ำตก สัตว์ป่านานาพันธุ์ ดอกไม้นานาชนิด ห้วยหนองคลองบึง แม่น้ำลำธาร นั่นก็คือเมืองที่ชื่อว่า สิบสองปันนา เมือง สิบสองปันนา ชาวจีนจะออกเสียงว่า xishuangbanna แต่คนไทยจะคุ้นเคยกันดีกับชื่อ สิบสองปันนา สาเหตุที่เมืองนี้ถูกเรียกว่า สิบสองปันนา ชื่อนี้เกิดขึ้นมาจากระบบการแบ่งเขตการปกครองในสมัยโบราณ ที่เอาไรนาเป็นหน่วยกำหนดเขตเมือง 1,000 นาจะรวมเป็น1เมือง ถ้าใช้แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านกลางเมืองเป็นหลัก ชาวไทยลื้อจะใช้คำว่า 5 เมืองวันตก 6 เมืองวันออกของกล่าวคือมี 5 เมืองอยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำโขง และมี 6 เมืองอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำโขง ทั้ง 11 เมืองรวมกับเมืองหลวงเชียงรุ้ง จึงกลายเป็น สิบสองปันนา ในครั้งโบราณกาลตามตำนานของชาวไต ครั้งหนึ่งมีผู้นำชาวไตชื่อประยาลาวู ไล่จับกวางสีทอง เขาปีนภูเขา 9,999 ลูก ข้ามแม่น้ำ 9,999 สาย และในที่สุดก็มาถึงทะเลสาบสีทองที่สวยงาม กวางสีทองกระโดดลงไปในทะเลสาบ ทันใดนั้นดอกบัวก็โผล่ขึ้นมาบนน้ำ และมีนกหลายร้อยตัวร้องเพลง เมื่อนั้นประยาลาวูตกหลุมรักดินแดงแห่งนี้ และขนานนามว่าดินแดงแห่งความสุขอันสวยงามและลึกลับ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อในเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาอย่างแนบแน่น เพราะมีตำนานเล่าว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมารุ่งเช้าที่เมืองนี้พอดี จึงเป็นที่มาของคำว่าเชียงรุ่ง แต่คนไทยออกเสียงเป็นเชียงรุ้ง ตามบันทึกประวัติศาสตร์ของจีน มีการกล่าวถึงดินแดนชาวไตหรือไทลื้อมานานแล้ว ในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตก ในช่วงทศวรรษที่ 1 และ 2 ก่อนคริสตศักราช หัวหน้าเผ่าชาวไตได้ส่งบรรณาการแสดงความเคารพไปยังฮ่องเต้ของจีนที่เมืองลั่วหยางโดยตลอด แต่ด้วยความห่างไกลของพื้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่แนบแน่นนัก ต่อมาในศตวรรษที่ 8 เมืองต้าหลี่ทางตอนเหนือของยุนนานได้กลายเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรหนานเจ้า ซึ่งเป็นรัฐอิสระที่ปกครองโดยชนกลุ่มน้อยไป ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อดินแดนของชาวไทลื้อแห่งนี้แทนที่ ต่อมาในราวศตวรรษที่ 11 ผู้ปกครองที่มีนามว่าพญาเจืองได้รวบรวมกลุ่มชนชาวไทลื้อกลุ่มเล็กๆ ให้เป็นปึกแผ่นและสถาปนาอาณาจักรหอคำเชียงรุ้งขึ้นณดินแดง สิบสองปันนาแห่งนี้ ในปีค.ศ. 1180 และพญาเจืองได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์แรก มีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าหอคำเชียงรุ้งองค์ที่ 1 ในหลายช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ อาณาจักร สิบสองปันนาอ่อนแอลง และตกอยู่ภายใต้การปกครองของจีนและพม่าสลับกัน และบางช่วงก็อยู่ภายใต้การปกครองของไทย อาณาจักร สิบสองปันนาจึงต้องยอมอ่อนน้อมส่งเครื่องบรรณาการให้กับทั้ง3ฝ่าย สิบสองปันนาในยามนั้นจึงถูกเรียกว่าเมืองสามพ่ายฟ้า คือต้องตกอยู่ใต้อิทธิพลของเมืองที่แข็งแกร่งกว่าถึง3อาณาจักรในเวลาเดียวกัน อาณาจักร สิบสองปันนาถูกแก่งแยกอำนาจโดยอาณาจักรที่แข็งแกร่งกว่าอยู่นาน จนกระทั่งเข้าสู่ยุคสมัยแห่งการล่าอาณานิคม ช่วงรัชกาลที่ 4-5 ของไทย อังกฤษและฝรั่งเศสได้เข้ามามีอิทธิพลและขีดเส้นแบ่งจัดสรรให้พม่าอยู่ภายใต้การยึดครองของอังกฤษ สิบสองปันนาขึ้นอยู่กับจีน เชียงตุงขึ้นอยู่กับพม่า ในช่วงเวลาเดียวกันกับฝรั่งเศสที่มีอิทธิพลอยู่ในลาวและอินโดจีน ต่อมาในช่วงที่เหมาเจ๋อตุงขึ้นเป็นผู้นำจีนได้ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจีนเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ในปีค.ศ. 1949 และต่อมาแค่ปีเดียวค.ศ. 1950 จีนได้เข้ามายึดครอง สิบสองปันนา กษัตริย์องค์สุดท้ายคือเจ้าหม่อมคำลือแห่งราชวงศ์เชียงรุ้งถูกปลดเป็นสามัญชนและต้องไปทำงานให้กับรัฐบาลจีนใหม่ในฐานะรองหัวหน้าจังหวัด สิบสองปันนา เปลี่ยนชื่อเป็นแบบจีนนามว่าเต้าซือชุน และเชื้อพระวงศ์คนอื่นๆก็ถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็นภาษาจีนเช่นกัน โดยให้ใช้แซ่เต้าเป็นคำนำหน้าชื่อ ส่วนชาวไทลื้อใน สิบสองปันนาในยุคนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างจำกัด ถูกกีดกันในเรื่องการนับถือศาสนาพุทธ และเดิมโบราณนั้นชาวไทลื้อจะยึดมั่นในระบบกษัตริย์และศรัทธาในพระพุทธศาสนา ขบวนการเล็ดกาดเห็นว่าวัฒนธรรมของชาวไทลื้อเป็นสิ่งที่ล้าหลัง และต้องการสร้างความเป็นจีนให้กับชาวไทลื้อ จึงได้ทำการเผาทำลายวัดทั่วทั้งแผ่นดิน สิบสองปันนา เพราะต้องการลบล้างคติความเชื่อที่ชาวไทลื้อยึดถือกันมาแต่โบราณ ช่วงนั้นนอกจากการปิดกั้นเรื่องการนับถือศาสนาแล้ว ชาวไทลื้อยังถูกห้ามไม่ให้จัดกิจกรรมหรือประกอบพิธีกรรมใดๆอีก เช่น จัดพิธีสงกรานต์ การทำบุญตักบาตร และพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา จึงทำให้วัฒนธรรมที่ดีงามค่อยๆเลือนหายไป หลังจากระบบคอมมูนถูกยกเลิก หลังผ่านช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม ชาวไทลื้อได้สิทธิ์กลับมาเป็นของตนเองเหมือนเดิม ชาวไทลื้อได้มีโอกาสกลับมาจับกิจกรรมทางศาสนาที่สำคัญต่างๆ และได้ฟื้นฟูส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามที่เคยมีมาแต่ก่อนให้กลับมาอีกครั้ง ปัจจุบัน สิบสองปันนากลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบสำหรับชาวจีน วิกฤตการณ์และอาชญากรรมที่เกิดขึ้นกับชาวจีนในไทย พม่า กัมพูชา ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การลักพาตัว การกราดยิง ล้วนส่งผลให้นักท่องเที่ยวชาวจีนส่วนใหญ่เบนเข็มจากการเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ย้ายมาสู่ สิบสองปันนา จากสถิติของสำนักงานวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สิบสองปันนา พบว่ามีผู้มาเที่ยว สิบสองปันนา 2.7175 ล้านคนในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2023 โดยเพิ่มขึ้นถึง 554.51% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เนื่องจาก สิบสองปันนา มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แตกต่างจากมณฑลอื่นๆในจีน ทั้งสวนพฤกษศาสตร์เขตร้อน วัดวาอาราม ทั้งแบบไทย พม่า ลาว การขี่ช้าง และรวมถึงเทศกาลสาดน้ำอย่างสงกรานต์ที่นี่เช่นกัน ถึงกับมีการกล่าวในโซเชียลของจีนว่ามา สิบสองปันนาสนุกเหมือนไปประเทศไทย แต่ปลอดภัยกว่า และอีกหนึ่งโครงการขนาดยักษ์ที่สร้างมาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมายัง สิบสองปันนาก็คือ เก้าจวงซีชวงจิง หรือคนไทยรู้จักในนาม เก้าจอม 12 เชียง มีความหมายว่า 9 เจดีย์ 12 หมู่บ้าน โดยมูลค่าก่อสร้างที่สูงถึง 60,000 ล้านบาท บนพื้นที่ 600 ไร่ติดริมแม่น้ำโขง ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเชียงใหม่แห่งที่2 เพราะถ้าดูจากรูปก็จะเห็นว่าบรรยากาศคล้ายเชียงใหม่ ดินแดนล้านนาของไทย ผสมกับตลาดรถไฟในกรุงเทพ มีเจดีย์งดงามตระหง่าอยู่ที่ความสูง 66.6 เมตร เป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงของ 6 ประเทศ ได้แก่จีน ลาว เมียนมา ไทย กัมพูชา และเวียดนาม นอกจากนี้ยังใช้เป็นที่จัดงานต่างๆ อย่างเช่น เทศกาลสงกรานต์หรือลอยกระทง ได้รับรางวัลจากรัฐบาลจีนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 4A เรียกได้ว่ามาที่เดียวเหมือนได้ไปถึง 5 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอนาคต สิบสองปันนาถูกวางตัวให้เป็นเมืองตากอากาศที่ไม่เร่งรีบสำหรับชาวจีน ทั้งวิลล่าบนภูเขาระดับไฮเอนด์ ตึกสูงคอนโดหรู และที่นี่จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีอากาศดีในจีน ดัชนีคุณภาพอากาศ AQI ยังคงอยู่ที่ 35 ตลอดทั้งปี ความชื้นสูงถึง 60% และปริมาณออกซิเจน ไอออนลบสูงถึง 3,000 หน่วยต่อลูกบาศก์เซนติเมตร อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 17.3 ถึง 24.5 องศาเซลเซียส และจำนวนวันที่มีแสงแดดตลอดทั้งปีคือ 311 วัน ด้านภูมิศาสตร์ ในอนาคต สิบสองปันนาจะอยู่ในเส้นทางของรถไฟความเร็วสูง 3 เมืองใหญ่อย่างคุนหมิง เวียงจันทน์ และกรุงเทพมหานคร ทำให้เป็นหนึ่งในเมืองที่ดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลก จากเมืองไทลื้อโบราณ สู่อนาคตเมืองสำคัญของลุ่มแม่น้ำโขง รัฐบาลจีนน่าจะหมายมั่นปั้น สิบสองปันนาให้เป็นเมืองสำคัญในภูมิภาคนี้ เมืองที่ได้รับผลกระทบเต็มๆของไทย ก็น่าจะเป็นจังหวัดในภาคเหนืออย่างเชียงราย เชียงใหม่ที่อาจจะสูญเสียฐานนักท่องเที่ยวไปเป็นระดับหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวแอดคิดว่าการพัฒนาของ สิบสองปันนายังดูขาดเอกลักษณ์ของเมืองไทลื้อ ผู้พัฒนาหยิบจับโมเดลที่ประสบความสำเร็จของไทย ลาว พม่า เวียดนาม มาผสมกันจนดูไร้เอกภาพ แต่ถึงอย่างไรก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงกับการเจริญเติบโตของ สิบสองปันนา บอกเล่าให้พวกเราฟังที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ